ผลไม้ป่าบ่ หมากเล็บแมวบ่
หมากหมากเล็บแมวฝรั่ง เอาละเด้อว่าท่านนี่บ่ได้เฮ็ดเก็บหมากเล็บแมวฝรั่ง
โอ้
เดี๋ยวๆแซ่บบ่
แซ่บเปรี้ยวๆ
เก็บเก็บเก็บ
อืม ไม่ได้เฮ็ดก็เอามาอันนี้แล้ว
เก็บหมากเล็บแมวเด้อค่ะพี่น้อง ยายเราศูนย์แหมเราบ่ได้เฮ็ด <laughs> ได้หยังเราก็เอามา
กำขี้ดีกว่ากำตด ได้หยังก็เอา นะย่างเมื่อยไหล
ได้หมากเล็บแมวว่าท่านนี่
วิตามินซีเนาะ
กินเลยจักแม่นอันหมาเหี่ยวใส่หรือบ่ <laughs> อิ่มพอแห้งแล้ว
อืม เอา เอา
หมอมันเหี่ยวบ่ฮอดดอกจ้า <laughs> กินโลด
คนเหรอ อืมกินไปแล้ว อืม
เบิ่งเก็บให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่หมากเล็บแมว
อืม อืม อีหยังก็เขาเอิ่นซื้ออีหยังฝรั่ง
ราสเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่
คือสิแม่นราสเบอร์รี่แหละ
มันไม่คือแข็งแข็ง
มันยังบ่ทันได้สุกอยู่
อืม
พี่ทั้งพี่ทั้งพี่มีหลาย ฟังดีเด้อพี่น้อง
อ๋อ ปาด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 เอ้า
นี่ๆๆอยู่หลังบ้านน่ะนี่
อืม
หมากเล็บแมว
อันนี้มันสิเหี่ยวนี่นี่นี่อันนี้ตรงตรงเนี่ย
ตรงๆเอ้าตรงนี้ตรงๆพุ่นน่ะ
นี่ อ๋อมันมีหนามตัวนี้
มีละเนาะ
เออ
เออ
ลืมข้าว
อุ๊บส์ตัว
อุ๊บ มันต้องบอกว่าอุ๊บ
ข้างบนมันแม่นบ่ล่ะ
โอ้ย เกิดอยู่บ้านไก่ก็เลยต้องเออก่อนเดี๋ยวเราค่อยเราก็มาปรับเปลี่ยนอ๋อมาอุ๊บ
เพิ่นลืม
อุ๊บ
ลืมว่าเพิ่นลาวนะเลยเอ๊ะนะ
เออ สันท่าจะแย่
บัดยามอยู่กับแฟนเพิ่นอุ๊บส์นะ
เอาเข้าเมืองตาหลิวกันหลิวตาตามเนาะ
บัดทีนี้ละเอ๊ะมากับหมู่
อืม
บักอย่างแรงเลยแหม อืมแซ่บบ่
เปรี้ยว เปรี้ยว อืม มันก็พริกเกลือก็สิแซ่บนะ
อืม
เก็บไปกินกับพริกเกลือ กินส้ม อืม
ในห้างเขาก็มีขายเด้จ้ะแต่ว่า อันนี้ออร์แกนิกค่ะ
อันนี้ออร์แกนิกอะ
ใส่ปุ๋ยยูเรียธรรมชาติ <laughs> หมาเยี่ยว
ไม่
นี่ค่ะแม่นเบิดเลยจ้ะ
นี่นี่มันสีนี่แล้วเนี่ย
แม่นเบิดป่าเลย
นี่
มา
มันสุกแล้วเนาะ
อืม ปุ่นกินโซ่เลย
อืม สดสด
อืมปุ๋ยใส่ปุ๋ยธรรมชาติ
ออร์แกนิก
<laughs> ปุ๋ยยูเรีย
มันเป็นอย่างดอกเนาะ
มันอยู่สูงอยู่ มันดีดบ่ฮอดดอกจ้ะ
เอาเนี่ยสุกเราเก็บงาน
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง มึง
อืม หมักเล็บแมว
เก็บหมากเล็บแมว อุ้ยงามตัวล่ะ
หมักเล็บแมวจ้าหมักเล็บแมว
เบิ่งเบิ่ง
อืม
อย่าติงอย่าติงอืม กินให้มันเป็นตาแซ่บได้ไหม
อ่ะ
<laughs> อืมติล่ะบ่ได้ห่อแจ่วมานำเด้อซั่นน่ะ
อืม อืมแบบ
ห่อแจ่ว
อ้าย <laughs> โอ้ยหน่วยกับเปรี้ยว
แสดงว่า แสดงว่าแจ่ว
ส้ม เอาไปรุ่นหัวแจวมานำ
หัวแจ่ว
ใส่พริกเกลือมานำเนาะ
อืม
วิตามินซี
หลายกะด้อ
ล้วนๆ
หลายอีหลีเดะ
อ่าแซ่บๆนะ
พู้นแม่นเบิดเลยพู้น พู้นทางพู้นก็แม่นค่ะ
อ้าวบ่ได้ บ่ได้เฮ็ดได้
เนี่ย พู้น
เก็บบักเล็บแมวเด้
แม่นเบิดทางหลังก็แม่น
บ่ได้เฮ็ดเฮาก็ได้บักเล็บแมวนี่ล่ะอันนี้สุกแล้ว
อืมสุกแล้วก็เก็บ
อืม อ่ะอืมเปรี้ยว
<laughs>
อ๋อหวานแบบนี้ก็สิเปรี้ยว
เด้ บ่มันได้สุกเนาะ
อืมอือฮึอือหือครับเอาไปลวกเอาอีกจ้า
พู้นแม่นเบิดเลย
สีอันม่วงสีซ้ำๆ
หลายคัก หลายคือหมากเล็บแมวบ้านเรานี่ล่ะจ้ะ พู้แม่นเบิดละพู้น ไป